อันนี้ไปจตุจักรพี่บ่าว
อันนี้อันนี้ส่งส่งออนไลน์นะครับผมในแฟนเพจนะครับผม ส่งออนไลน์ไปจตุจักรนะลูกค้าลูกค้าจตุจักร ลูกค้าจตุจักรนะครับตัวนี้
ทำเขียนเขียนราคาติดไว้ด้วยนะว่าอันนี้สุกพร้อมทานราคาเท่าไหร่
ลูกเล็กสุดใช่ไหมครับ
เขียนราคาอย่างเดียวนะน้ำหนักไม่ต้องเขียนใช่ไหมพ่อคะ
สามจุดเจ็ด
เป็นราคา ราคาจตุจักร พร้อมเสิร์ฟเลยครับเนี่ย สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพล เอฟ ซี มาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อม
มันติดแล้วมันติดถุงลูกเพราะเราต้องเอาแบงค์ใส่กล่องให้ลูกค้าเอาติดข้างถุง
ตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน นี้สั่ง
จ้ะ
ออนไลน์แฟนเพจนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวใส่กล่องอีกทีนึงนะพี่บ่าวอันนี้พักไว้เฉยๆนะ
อืมใช่ครับอ๋อ
มันเพิ่งปอก
แอปหนีดีกว่าเลย
ถ้าส่ง ถ้าส่งทางไกลนะเจ๊ก็จะใส่กล่องแข็งนะครับ
ไม่โหลดไม่ได้แล้วรอเครื่องเดียวไม่ได้ นี่ไงมาแล้วมันให้เรา
จตุจักร
สตรอเบอรี่อยู่เนี่ย
ว่างแล้ว
เขียน กรอบนอกนุ่มใน เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้ป้าปอกอะไรนะ
หัว
ป้าปอกอะไรไม่รู้ปอกทุเรียนนี่แหละ
สุกสุกพร้อมทาน
จตุจักร
ลูกเล็กอ่ะลูกเล็กอ่ะลูกปอกลูกเล็กมันมีลูก
ใช่ไหม
ได้
เล็กกับลูกใหญ่อ่ะ
พร้อมทานสามโลเจ็ด
ใช่สามโลเจ็ดสุกพร้อมทานเก้าสองห้า
เชิญเลยครับเอามาเลือกดูก่อนได้เลย
เอามาสองอันเลยนะ เพราะมันต้องใส่สองกล่องไง ย้ายสามมา
แจกไว้มีแค่นี้เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
กำลังแก่ค่ะลูกค้าแก่แป๊บเดียวค่ะ
มีมีกำลังแกะอยู่ครับผมแกะแกะไปเรื่อยๆลูกค้าสั่งได้เลย
อันเนื้อแบบไหนครับผมสั่งได้ครับ
จะเอาเนื้อแบบไหนสั่งได้เลยครับ
ขีดละแปดสิบเก้ากิโลละแปดร้อยเก้าสิบครับผม
แกะเรื่อยๆครับ แล้วก็สองลูกนั่นเนี่ย ปูใหญ่ๆจุกๆไปเลย
ตัวพิมพ์กรอบนอกนุ่มใน สี่จุดหก สองอัน
กรอบนอกนุ่มใน
เขียนแบบนี้ก็ได้หรอก สี่จุดหก กล่องที่หนึ่งแล้วก็ สี่จุดหก กล่องที่สอง กรอบนอกนุ่มในเหรอ สวยนะพี่บ่าว
สวยครับสวยลูกค้าเอาเนื้อแบบไหนครับสั่งได้เลย
ตีข้าวมาส่งยังลูก มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวปอกตรงนี้เราไปกินข้าวแล้วนะ
ได้
จ้ะ พี่แทมพี่แทมต้องเอาโฟมมาให้แม่วางก่อนนะลูก ต้องซีนแล้วค่อยไปใส่กล่องนะครับ
ลุงยังมีลูกสุกอีกไหม
มีจ้า ให้พี่เขาก่อนพี่เขามาก่อนไหม
ประมาณนี้
ก่อนนะ
เอาเอาเนื้อแบบไหน
เอาแบบกรอบนอกนุ่ม
กรอบนอกนุ่มในเหมือนกัน
มาก
ครับ เดี๋ยวเฮียหาให้ครับแป๊บนึง
อย่าทับกันนะคะ โทรหาลูกค้าก่อนออกจากร้านนะคะ
ค่าส่งเช็คได้ยังลูกค้าโอนมายัง
อันนี้แล้วเสร็จแล้วครับ
จ้าจ้า
จองนั้นก็ได้ค่ะลูกค้าตอนนี้เหลือไม่กี่แล้ว
ไม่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 จองไม่จองไม่จองมาดูหน้าร้าน
อ๋อ
ไม่จอง
เฮียบอกว่าไม่จองไม่
เพราะว่าทุทุเรียนมันเหลือแต่ลูกเบี้ยวๆนะเดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วเดี๋ยวดราม่านะ
ใช่
เฮียพูดตรงเลยนะ
ใช่เฮียบอกตรงๆแล้วนะครับ
ลูกค้าลองกดดูครับผมชอบไหม เรียกไปแข็งไปแจ้งเลยครับ
แข็งไว้ครับ
โอ้โหแป๊บเดียวครับ จะหมดแล้ว สุดปังนะครับผมมาเลยนะผมร้านเจ้อ้อมเปิดทุกวันนะครับ ถ้าไม่ทันวันนี้ก็
เปิดประมาณเที่ยงนะพี่บ่าว
ประมาณเที่ยงนะครับผมต้องให้เวลาแม่ค้าด้วยครับ ทุเรียนเยอะต้องคัดมานะครับ ว่ามันสุกไม่ทันนะครับวางมันนะ
อันนี้ไป
จตุจักร
กับพี่บ่าว
จตุจักรครับจตุจักร เอฟ ซี จตุจักรรอรับเลยได้เลย รอเลยสวยๆได้หนึ่งสองสามโอเคครับผม
ของลูกค้าจตุจักรนะคะแล้วน้องใส่กล่องให้นะคะ
ใส่กล่องสวยๆ ได้
สามโลแปดครับ
บอกไปเลยนะคะ
ตอบไปเลยเป็นดูนี้สามโลแปด
สามโลแปดเก้าห้าศูนย์จ้า
นอกนุ่มในไม่แข็ง น่าจะหมดครับ เดี๋ยวสุกพร้อมทานครับผม ไม่ไม่ไม่กรอบ ลองลอง ไม่นิ่มมากครับผมลูกค้าลองแตะดูครับ ลองดูนะ อันนี้ ลองลองลองดูผมว่าอันนี้ก็กรอบนอกนุ่มในนะ
อันนี้อีกไหมลูกอันนี้ก่อน
ตรงนี้สี่โลสี่นะครับผม เออ สามโลเจ็ดกับสี่โลหก นี่ป้ายด้วยกล่องไหนสุกแล้ว
ว้าวสวยค่ะลูกค้า
สวยๆเลยครับ
ก็กี่กิโลลูกค้าบอก ใหญ่เลยครับ
นี่
แล้วหมุนเลย รถอยู่ไหน
สวยจะยันลูกสุดท้ายเลยนะเนี่ย
ได้ครับ
เข้าไปครับ
ใช่ไหมพี่บ่าว
ใช่ครับใช่ ภูสวยๆนะเห็นแบบ อ่ารูปทรงมันอาจจะไม่กลมนะครับแต่ภูข้างในนี่อย่างสวยเหลือง
ปินที่อยู่มาติดข้างถุงดิลูก
เอาออเดอร์เหลือแต่เนื้อล้วนนะท่าน ถ้ารับออเดอร์เหลือแต่เนื้อล้วนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยมาเลย
เรียกกับผู้ผ่ามาพี่ผู้ผ่ามาหรือเปล่าตา
โอเคครับเจ๊
สวัสดีครับ ใครอะหลานทำไมมาเรียกป้า <laughs> หลานพาใครมา
<laughs>
อะ ได้แล้วจ้า
เรียบร้อยครับผม
สวยเลย
สวยๆได้ครับ
ได้จ้าทำไมจะไม่ได้ล่ะเจ้าค่ะคุณลูกค้าจ๋า โลครึ่ง
เรียบร้อย
ครึ่งเก้าร้อยห้าสิบบาทอีกทางตอนห้าสิบบาทลูกของลูกค้าช่างหรือยังจ๊ะ
จำไม่ได้แล้วนะเท่า
ครับ
อ๋อช่างใหม่เนาะช่างใหม่สี่โลสี่จ้าพันหนึ่งร้อยจ้า
ไหร่
กินไปเด็ก
พันหนึ่งร้อย
จ้า ทอนห้าสิบบาท ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ลงเจาะลงน้ำ
เกือบไม่ทันโอนแล้วเข้าแล้วค่ะลูกค้าจ้ะ
อันนี้โอนแล้ว ขอบคุณ
เลย ต้องให้คนอื่นมาเปลี่ยนเดี๋ยวคนอื่น
ว้าวพี่บ่าวสวยมากเลย
ว่าครับ
ไม่ว่าง
ว้าวนี่ขนาดเหลือใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเหลือห้าหกลูกสุดท้าย
<laughs> ครับ สวยๆภูภูสวยๆใหญ่ๆจุกๆเลย
ห้าหกลูกสุดท้ายสวยทุกลูกจ้ะสวยทุกลูก สวยทุกลูกจ้า
หนึ่งสองสามโอเคครับผม สวยจริงจุกจริงครับผมต้องมานะผมมาตำกันได้เลยผมพิกัดนะผม ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผมสังเกต
สองร้อยห้าสิบบาทจ้า
ป้ายสีเหลืองๆนะทุกคนนะ
กรอบเยอะลูกนี้ไงลูกเอาลูกค้าแจกลูก
กรอบเยอะ
กรอบกว่านี้
ขาขาสักครู่นะคะ
นี่นี่นี่
ลูกค้าจะเอาแข็ง
ลูกค้ากินแข็ง ได้ แข็งมัน กรอบมันเลยล่ะ มันกรอบเลยนะกลิ่นจะไม่มีเลยนะ มาเลย
กรอบไหมลูก
ชอบกรอบหวานกรอบหวานได้นะครับ
ได้ไหมครับ
ช่างเหนือให้หน่อย จ้าจ้า
ชั่งดูได้เลยนะครับ
สี่โลสี่เนาะ สี่โลสี่เอาที่ลูกค้ากินได้กินไม่ได้ไม่ต้องเอาจ้าสี่โลสี่ได้เนื้อโลแปดจ้ะลูกค้า
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าครับผม
ขอบคุณค่ะ โอนแล้วจ้า
อ่าอันนี้ได้ไหมพี่ นี่ไม่
จ้ะ
ใช่หวานครับ
หวานอันนี้ก็เป็นกรอบหวาน
กรอบหวานเนี่ยลูกนี้สวยด้วย
สวยนะเนี่ยภูสวยด้วยสี่โลลูก
สวยยันทูสุดท้าย
สี่โลหนึ่งพันพอดี
สี่โล หนึ่ง
หนาเพื่อ
ห้าภูแล้วลูกนี้ครับนุ่มใน
นุ่มในแล้วนุ่มในแล้วลูกค้า กรอบบานแล้ว พี่ทามดูแม่ด้วยนะ ดูแขนแม่ด้วยลูก
เรียงเต็มนี่เลย
วง วงสวิงวงสวิง้
โอ
ช้าก็ต้องเอามา
พี่ทามไม่เอากับเขาสักคลิปเลยจะหมดแล้วนะเราอ่ะพี่ทาม
ได้ จะหมดแล้ว
นะ
จะหมดแล้วไม่เอาสักคลิปเหรอ
เอาไหมอ่ะ
เอาดิ
เออ
ไปไปยืนกับพี่บ่าวนุ่นไปเร็วๆ
มามาครับมามา
เอาเฉียนไส้รอ วิ่งวิ่ง ลูกสุดท้าย
โอเคเริ่ม
ถ่ายจนลูกสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ถ่ายจนลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลย ว้าวลูกนี้สี่โลจุกมากจะบอกให้สวยลูกค้ากินได้แล้วนู่นน่ะกินได้แล้วกินได้แล้วจ้าจ้า
โอเค
จ้าขอบคุณค่ะ เข้าไหมลูก
เข้าแล้วครับผม
ท้ายสุดของเราพี่บ่าว
ใช่สวยๆเลย
เกือบไม่ทันกี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายสามครึ่ง
โอ้บ่ายสามครึ่งเหรอโอ้เริ่มยืนปอกชั่วโมงสามชั่วโมงเลยเหรอพี่บ่าว
ครับ สามชั่วโมงแล้วครับ
โอ้ คนนะไม่ใช่เครื่องจักร
มาแล้วลูกค้าก็มาเรื่อยๆแล้วครับผม
ได้คือเก้ามาพี่บ่าว หยิบโฟมให้ป้าใบหนึ่ง ทำดีๆแย่ทุเรียนลูกค้าเปลี่ยนแปลงนะ
<laughs>
แพ็คอย่างดีครับ
ครับขับเบา
ครับ
ลูกสุดท้ายจริงๆเลยพี่บ่าว
ๆสวย
สวยจนลูกสุดท้ายสวยจนลูกสุดท้ายเกือบไม่ได้สักคลิปเนาะ
ๆสวยสวยยันสองบ่าวเลย
ครับครับขับรถดี
สี่โลเนื้อไม่มีสองโลนู่นเลยนะลูกค้า
น่าจะ น่าจะได้
สวย จ้ะ
แต่มันในนี่มันแกน
อะไรนะ
แกนขมหรือเปล่า
ไหนดูดูกินได้เลยค่ะลูกค้าเอากินเลยจ้ะกินเลย
กินก่อนแล้วครับ
เอาที่ลูกค้ากินได้นะกินไม่ได้ไม่ต้องเอาไปจ้ะ
ได้ ได้
จ้า
ชิมไปเลยครับผม อันนี้เป็นนุ่มในแล้วนั่นน่ะ โอ้เรียบร้อยครับทีนี้
เดี๋ยวน้องใส่ถุงให้ก่อนนะ
สี่กิโล สวยๆ ใส่ถุงมาเลย
โอ้สวยไหมสวยไหม สี่โลได้เนื้อเท่าไหร่พี่บ่าว สี่โลเนื้อโลโลเกา
โล้เก้า เกือบสองเกือบหนึ่งส่วนหนึ่งเลยนะครับผม เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็
จะลูกหมดแล้วนะพี่บ่าวสำหรับวันนี้
ในแฟนเพจร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะสำหรับวันนี้ก็เนื้อเป็นเป็นลูกหมดแล้วนะครับผมเหลือเป็นเนื้อล้วนนะครับผม
ขอบคุณค่ะลูกค้า
แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อย